สบายดีพี่น้อง เปิดภาพมาก็อยู่ทุ่งนาเลย พ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวซอยสักเคยหลาเนาะนาเคยหลา ก็ถือว่าสมควรอยู่พี่น้อง ข้าวก็ถือว่า ไคกว่าปีที่ปีก่อนๆอยู่เบิ่งฮวงมันหมากมันก็หลาย ไคกว่าอยู่ปีนี้ถือว่า เป็นได้ปีนี้หนักอยู่บ่ ไค ไคกว่าปีก่อนๆอยู่บ่ ว่ามันบ่อยากแตกกอแต่ว่ารวงใหญ่ ไคกว่าปีที่แล้วอยู่บ่ เนาะ เพราะว่าเติมคันขึ้นแล้วก็ ไคแหน่ ถ้าเราเจ้าของนาเพิ่นน่ะ
สบายดีสบายดี
ครับเจ้าของมานำไปทำกับข้าวครับผม
มึงเนี่ยเห็นแล้วบ่นะ เห็นแล้วบ่นี่หัวเขาใหญ่เนี่ย
เฮ้อ
มันสูงมึงดู
โอ้ยข้าวเฮามันกลัวหนีท่วมหัวพู้
เอาห่วงเดียวได้บ่เรามาแต่ใช่เจ้าวะ
จักแล้ววะ
มึงดูนี่ท่วมหัวเขาด้วยนี่มึงดูนี่ สบายดีเชียวเนาะ มึงดูน่ะ
เจ้าลงไปนะข้าวเฮาน่ะ ยื่นมือได้ยื่นมือ
พี่บ่ เขายังบ่เรา
สูงอีหลีได
มันมีมันมีห่วงเดียวนี่นั่นสงสัยของเบาดาวสอดมาบ่นี่พี่น้องนี่
อันนี้ แม่นสงสัยมันเต้นมา
นั่นน่ะห่วงเดียวนี่
เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์มันซะ
แม่พันเนาะสองพันเนาะ
ขยายออกเทื่อละน้อยปีนี้ก็เอาส่ำฮวงนี่ปีหน้ามันออกหลายฮวงก็ขยายออกไปเรื่อยๆ
ปีหน้าก็ได้หลายได้หลายก่อได้เนาะ
เออ
สิบปีที่บ่ได้บ่เนาะจักอันทงหนึ่ง
ขยายออกไปเรื่อยๆเออ <laughs> ขยายฮวงได้ข้าวงาม
ดีพี่น้อง
นี่ ถือว่า
ไปเด้
ถือว่าปีนี้ฮวงใหญ่เนาะ
ห้องใหญ่ห้องยาวได้หน้าเคยหลาดนี่นะ
โอ้เคยล่ะอันนี้บ่ธรรมดา
เอาดาว ปีแรกเพิ่นได้หาที่สามปีนี้เจ้าว่าที่ได้เท่าไหร่
โอ้เฮาว่าได้หกเจ็ดสิบพู้นแหละเบิ่ง
ถ้าเจ็ดสิบได้เบียร์ลังหนึ่งนะ
เพิ่นว่าถ้าเจ็ดสิบเอาเบียร์ไปลังหนึ่ง
ฮะ เจ็ด
ถ้าได้เจ็ดสิบครับเจ้าของก็ให้เบียร์ลังหนึ่งเลย
โอเคเจ็ดสิบเด้อข้าวเอ้ย
เตรียมไว้
น่า
มากๆ
เจ้าของบอกถ้าได้เจ็ดสิบครับ
โอ้แต่สิได้ล่างมาใครล้างเนาะ
เออบ่ได้พ้อแต่เฮิงแล้ว
ข้าวบาดาวนั่นทั้งงามทั้งสูงปีนี้
สู
เออ
สูงอันไฮ่ใหญ่นะ
งามอลี
อืมข้างล่างน่ะนะ
นี่เราไปเนาะ
เออ
กว่าคุปีเขาคนปีกายบ่ได้งามเนาะฮัม
แม่นปีกายนี่โอ้ยเกี่ยวเฟืองซะว่า
เดี๋ยวเพื่อน
ปีนี้ข้าวบาดาวงามงาม
โอ
น่ะ
้ โอ้ยแสดงว่าที่ได้กินเบียร์น้ำเบาดาวอีกตัวนี่
ได้นะได้ข้าวเยอะเนอะได้ข้าวหลาย
มีข้าวหลาย ได้ได้ใช้ชาวดาวไปแล้วนี่
ร้อยเจ็ดสิบบ่
นะปีนี้สองร้อยกินเบียร์ได้
โอ้ยปีนี้เฮ็ดน้อยกว่าปี
เอ้าเนี่ยนั่นบอก
เออ
เออได้ได้กำเก่าก็ยังซื้อนะ
ครับผม
งั้นได้ส่ำเก่าก็โอเค
เฮ็ดรถเก่าเนาะ
แม่น
ลูกเจ้าก็งาม
เขาบันงาม
ปีกายบ บ่ได้งามปานนี้
อืม
โอ้ครับนี่คะแนนนะ
ปีนี้ข้าวเพิ่นงามเสมอได้
ปีหน้าเฮ็ดหน่อยลงอีกแล้วบ่ได้เด้อเอางามเลย
<laughs> เฮ็ดน้อยแฮงก็งามบ่
เออเฮ็ดหน่อยลงเฮ็ดงาม
มันคุยพุ่นพอ
แม่นคุยเขาพอ
เฮ็ดหลายไปมันไม่ได้ไม่ไม่มีผลเนาะ
บัดนี้พันหนึ่งมาพันน้ำขี้หนูก็ไหลลงของเราเด้
โอ้
มันก็เลยเข้ากันเลย
คักแล้วซะ
เอาอยู่ลุ่มนี่
อืม
เขาเพิ่นไล่น้ำตลอด
ปีต่อไปก็มันก็สิ ได้พุ่นนำเขาเจ้าหั่นแหละ
อ๋อ
เนาะ
อืม
แม่นแหละ หน้าข่อยคือกันนะเจ้ากัน
พระเจ้าเพิ่นไล่ทางเลยเลยเด้
แม่นเขาเจ้าเป่งตลอดน้ำหน้าเขาเจ้าน่ะ
มันโหลไปงามสิบาทนี่เขาบาดาวค่ะ
อืม
งามแบบว่างามซ้ำท้ายเนาะมันแบบมันเขาเจ้าเป่งเด้
โอ้
เออบัดเป็นข้าวงั้นเนี่ยนะ
อ่ะแห้งข้าวคัก
เออ
ผัดสูงสูงบาท
ปีปีหน้าก็ใช้ข้าวงั้นคือเก่าเราเว้ย
ฟังไป
อ่ะ รอหับมาครับพ้นตอนหมูเป่งลงมานี่แล้ว
แม่นเข่าพี่จ้างก็กล้ากะลกง่ายง่ายในการละ
เออ
ก็ลบหาย
อืมปีนี้ก็ไปลกให้เพิ่น
อืม
ทีนี้มีแต่ข้าวสวยทุกที่เลยเนาะ
ครับผม
ทีเนี้ย พอได้อยู่
ปีนี้คือว่าผู้ใดดำก่อนน่ะงามเขา
แม่นแม่น
อืม
มันมาเป็นหายดำๆน้ำลังน่ะ
ผู้ผู้ใดดำหลังนะถือว่า บุพานปีนี้ ถ้าผู้ใดดำก่อนหรือว่าดูดดำนะถือว่ายกโป้ได้ปีนี้
ได้กินบ่
ได้กินงาม
อ๋อ
แล้วเขาว่านเขาจะงามถึงนี้เนาะ
อืมเขาว่านก็มาปีนี้ บ่มาแนวเดียวก็คือเข่ากลาง เข่าที่เอ็ดนี่ ตกลายของไทยก็ได้
อืมอืม
เขาก็งามเคยงามกับบ่งาม
ข้าว เอาข้าวนี่ตกเนาะ
อืมตกได้
ทิมแล้วแล้วมันบ่ไหว ห่วยปีที่แล้วเด้เห็นบ่เกี่ยวเฟืองน่ะ
มันลุกเนาะ
รูป
โอ้ย แนวโตนี่เจ้ามาแต่ใช่บ่ได้
ก็ใส่ในหน้าแหละแต่ว่าปีที่แล้วนี่ใส่โน่นใส่โน่นแถวหน้าเที่ยงน่ะก็จะท่วมหัว
อ๋อ ให้ใหญ่แล้ววะ
แต่ปีนี้มันใส่ให้ใหญ่
เออ
ใกล้แต่ปะมันให้มันบ่ปะมันน่ะเจ๊งมันไปใส่โน่นเบิดน่ะ
อ่า
คนที่
เนาะจริงนะฮะ
โว้ยเจ๊งแล้วแล้ว
อันนี้น้ำยังเต็มที่
อันนี้ก็มีอยู่น้ำยังมีอยู่
อ่า พักพักเจ้าใส่ให้ใหญ่เข้างั้นนะ
เจ้า
อืม
มันก็
เข้าท่าเจ้าแล้ว
มันก็ก้มไปเบิดแล้วเด้มันก็
แน่ โอ้ย บนยากขนาดนะ
อืมก้มไปเบิดแล้ว
แต่หากหลายคนนะเฮียน ที่ได้เกี่ยวเฟืองนะ
อืม
มันน้ำเบิดฟ้า
โอ้ย
น้ำเบิดฟ้าเข่ากิน
คอยคิดอยู่
เนาะ
น้ำแพ้ทางน่ะดาว เบิดแล้วเขาป้านะ
เออ
น่าเป็นบอก
อืม
เมื่อเขามันออกแล้วก็บ่เป็นหยังเออหักออกแล้วหวะ
โอ้ใคร
แต่ว่าเขาเราบ่งามเขาป่าปีนี้โอ้
ตกแห้งเนาะเนาะ
อืม
เออมันตกแห้งอะลี
เป็นแม่สิสั่งว่ะ
มันเป็นน้ำ
แต่ว่ากั้นใจนะ
มันเป็น มันเป็นน้ำกะนี่นะ
ข้าพระเจ้าที่ข้าเนาะ
อืม
มาโลมาดำใส่มาโลอุ๊
ถ้า
นั่ง
บ่งามนะเข้าก็บ่งามนะ
มันนั่งขอกหมอกแงกๆอยู่มันบ่มันบ่ไปทางใด
แต่ยังว่าต้นหนึ่งชุบแบบนี้นี่ดาแทนทางเด้แต่ต้นหนึ่งมันฮักกับออกของป่านี่ก็
เออ
อืมอ๋อมันสวยบ่
นักสิเอาทางใดยังไง
มันออกบ่พร้อมกัน
บ่งามมันออกบ่พร้อมกันเด้
อืม
อ๋อ
ก็สิได้เกี่ยวตัวซุกนั่นก่อนตัวนั้นก็สิป้าไม่อีก
ออกบ่งาม
ยามันเพราะว่า เล่นไป
เต็มไปแหละพอได้กิน
อืม ได้ทำได้นะ
อืม
แต่ก็ส่วนขอตะดำของเขาเนี่ยผัดไทยนะ
โอ้
ไอ้กดต้นแคมทางเนาะดาวเนาะ
กันได้สำรอง กันได้สำรองต้นข้าวนะครับเนาะ
โอ้ยงามแถวนั่นน่ะ
โอ้ย แถวแคมเทียง
พอสิได้แต่ในหันแล้วยังว่าเขาน่ะ
เออ แถวรองต้นข้าวแถวแคมเทียงนะเอองาม
ครับ
โอ้ยห่วงห่วงเนาะ
เออ ห่วงกะคักเป็นตุกตู้ตุกโต้นอยู่โว้ย
อืม หนาตึ๊ดเลย งามอันนี้นะหันน่ะ
สิได้ต้นนั้นแหละดึงดึงเนี่ยเนาะ
เออตอนนั้นแล้วพอสิได้ตอนนั้นแล้ว
พอได้กินนะ ในกระหน้าพี่หน้าฮือหน้าฮืออาจจะเฮ็ดเออมันก็งามอยู่ได้
เออแต่โอเคอยู่เนาะ
เออ
หน้าเขาอันเขาอันล่าเด้
ตอนดำใส่ปากกาปะติดขี้ต้มอยู่
การที่ผม
โอ้ยคอยนะโดไปได้เกี่ยวอ่ะคอยงัวกินบ่หรือจังได้เพราะว่า
มันมาขึ้นมาแล้วผัดพ้นมามาบัดแล้วเพราะว่าเคี้ยวกุ๊บขึ้นมา
อะไรเรา อืม
มาใส่ปุ๋ยมันเนาะบัดพอ
อืม โอ้ได้เกี่ยวอยู่ว่ะบาดนี้
พอดีหามาหาบ่วงเลยได้แบบนั้นบ่วง
เขา เขาจะเป็นคนจะไปเฮ็ดแล้ว ไหน เออเฮ็ดแล้วก็ดำหน้าเล่าแล้ว
เอาตัวหนานะเด้อคุณ
นักนักเอามากเลย
ใช้เลยจะฟ้องนะ
ของประทำกับข้าว
ของหน้า ขึ้นมาทำกับข้าว
แล้ว เสียมาก่อนแล้วกินข้าวก่อนหรือได้
กินก่อนเลยเนาะ
โอ้ย
ในนั้นมันก็ได้อยู่แล้ว
ได้ก็ได้เจ็ดสิบนะ
โอเคเวลาไว้สิไปนะให้เพิ่นง้อมาโลด
กินข้าวก่อนโลด
อ่ะยังไงกับเครื่องล้างก็ยังดี
เออ
ใจเครื่องนึงไม่ใช่ใจเทื่อเดียวเนาะ
จ่ายครึ่งนึงจ้ะ อืม
ได้อันนี้ถ้าขาวป้านี่ก็ได้บ่แม่นนะ
มันสิไปทางใดเนาะเจ็ดสิบนะ
แม่น
ว่วงตุ๊ตุ๊ตุ๊โต้นอยู่นะ
ตั้งแต่เก่าลุงแหล่เฮ็ดปีนะก็ไม่ได้เจ็ดสิบถูกบ่
มีแต่ห่วง
ปีก่อนเพิ่นสิมาซื้อเลยนะ
ใบกันน้อยเดียวหนึ่งมึงมีแต่ห่วงตุ๊โต้นอยู่ เขาจะได้ฮอดแปดสิบเอาไปเอามานะ
เนาะ
อือฮึ
เออ
มองขนาดนี้แต่ห่วง
คือว่า
จะได้เคยลาพ่ออ้อมก็ข่าวอยู่แปดสิบดีป่ะลุงเอ้ย
เจ้าคงยังดีใจนะ
ปีแล้วเขาได้หาที่แปดบ่
หาที่สาม
ที่สาม
หาที่สาม
อืม
ทำไม่หมดด้วยนะครับ
แถมดำบ่เบิดอีกปีนี้ก็ดำลายยกขั้นอีก
อืม <laughs> ขั้นกระยก
แต่ว่าคันยกขั้นขึ้นน่ะมันเห็นขั้นตาเลยนะเขาเนี่ยต่างกันเลยแหละ
ขันยกได้ก็ถือว่าโอเคได้เนาะ
มันเก็บน้ำได้ดีนะเห็นไหม
ครับผม
แล้วหญ้า
ต่างกันได้กับคณะแปรนะ
แล้วหญ้ามันขึ้นไม่ทันนะมันน่ะ
ครับ
มันสวย
ไม่ค่อยมีหญ้าเลย
หญ้ามันขึ้นไม่ทัน
ปีหญ้าหลายเลยแถวนั้น
เนาะหน้า หน้าเป็นเงาะเลย
ปีที่แล้วหญ้าเยอะไม่ใช่ป่ะ
มองค่อยไม่อยากกับบ่มียัง
ที่เราเกี่ยวน่ะ
ฮะ
ว่ะ
นาเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นด้วยหญ้าก็เยอะ
มาเที่ยวทั้งนั้นเจ้านี่คักเนาะ
แต่เขาบ่งามเพราะมันบ่ร่วง
อืมเตี้ยไม่แม็กเลยเนาะ
ร่วงกับ
คุณยังบ่ได้เที่ยวด้วยน่ะ
เจ็บขึ้นได้
ครับ
เล่นตะกะเฮาไปลบตะกี้น่ะ
นิดเดียวเนาะ ต่ำด้วย
ป้าโตน่ะไปแห่ที่หลุดเขาน่ะ
จับ
ของได้แน่นั่นเลย ที่หลุดงามมันนี่
ของไผ่
แล้วข้างนอกนี่แหละอันนี้บ่ตะกะเจ้าดาว
โอ้ยงามมันรีวานนี่ค่อยกัน
มองแม่นั่นมองค่อยมีหยากับบ่มี
ค่อยกันเกี่ยวเมื่อวานนี่ป๊อด
แน่นตึบ
เกี่ยวแล้วอันนั้นน่ะ
เนี่ยเกี่ยวแล้ววานนี่แน่นตึบเลย
อืม
อ้าว
เกี่ยวไปเกี่ยวมาจนเกี่ยวมือตัวเองไหมนี่
เอออยู่เกี่ยวมือตัวเอง
นี่ครึ่งหนึ่งเลยนี่
เกี่ยวเลย
ชุดเลย
แน่นั่นแหละยังบอกก็ได้จัก
เกียร์อยู่ที่เดิมเนาะ
ว้าเนี่ยชุบเกี่ยวแต่ชุบนี่แล้วบริจ้างคนดอก
เกี่ยวเองมันก็เกี่ยวคนเป็นคน
มีแต่ปลาดำเนาะมาเกี่ยวน้ำเนาะ
เกี่ยว
กับมอโตโน่นี่
โตโน่จนเกือบยอมแพ้ประมาณเห็นบอก
โตโน่จะออก
ไม่ไหวแล้ว
โตโน่มายุบมือนี่
มา
มา
ใช่ว่าโตโน่ใช่ปะ
อืม
ขนาดเท่ากำนี่เขาว่าบ่เต็มกำยังปวดมือเลยหั่น
ครับ
โอ้
มือก็ลีได้
หนักเนาะ
อู้ยห่วงก็ห่วงแท้ห่วงว่า
กูต้องว่ายังไรเดี๋ยวเราเอ้ยคิดค่ายโลเท่านะเรื่องแจงนี่ยกมากเลยละเครื่อง
เออ นะบอก
ใจ
เอาเครื่องหนึ่งก็ได้
ใจเครื่องนึงก่อนเนาะ
บอกเจ้าของเขาเลย
เออ
จัดไปก่อนเลย
อืม ตอนแรกอย่างใจน้ำลังอ่ะนะ
เนี่ยเครื่องหนึ่งน้ำล้างตอนตอนตอนปั่น
อ่าตอนปั้นอย่างใจน้ำลัง
นั่นแหละ
อืม
เครื่องลัง
ว่าไงมันก็ได้แล้วเนาะ
ครับผมยังไงก็ได้อยู่แล้ว
โอ้ย แน่นอนอยู่แล้ว
เออแน่นอนอยู่แล้ว
เข่าขนาดนี้นะ
ครับ
คันบ่ได้แสดงว่าเขามาหลักเอากลางคืน
เดี๋ยวมาเต่าหายเนาะ
เออเข่าหาย
ห่วงเงาหรือเข่าเลย
โอ้ยมันห่วงมันนักเบิดนี่น้ำหนักได้เบิดนี่
หักอะไรนี่
เข่าแทบบ่มีเม็ดรีบเลยนี่
แต่ผมไม่เม็ดรีบไหน
อืม
ตัวมันจีได้ย้อนตัวนี้ไหน
มันบ่มีเม็ดเสียเด้
อ่ะไม่เม็ดเสียเลย มีหาสิบเม็ดก็ได้หาสิบเม็ดเลยนี่
ยังก็โน่ โอ้ยบ่มาได้กินฮอดตัวแท้
น่ะ
มาสิได้บ่ดาวที่ฮอดตัวโน่แท้
กินฮอดตัวโน่แท้
โตโน่เจ้าหักค่าแรงนะสองวันแล้วเนี่ยมาสายเนี่ย
ๆอ้าว
ไม่ได้นะเมื่อวานก็สายวันนี้อีก
ตายแล้ว
ตัวโน่มาซ้ายเลย
เจ้าเจ้า
สองวันแล้วมาสายเนี่ยไม่ได้นะ
สุดยอดพี่น้องเขาเคยล่ะกินข้ายตอนเที่ยงกินข้าย
แน่เลยนะ เจ็ดไรนะ
ยกเสือคอขาดหนึ่งลังเครื่องลัง
สบายดีปะลุงหรือวะ
สบายดีป่ะลูก
มา
บ่เคยมาเห็นจักเถื่อป๊อดมาเบิ่งเคยล่ะเอ้ย
ครับอันนี้ยังวะ
คักคักคัก คักแล้ว
แหมยิ้มเปื่อยๆแล้วเข้างานวันนี้ไม่บอก
โอ้ย
จักไปทางใดเลย
ไปเฮ็ดกับข้าวให้กินแล้วสลัดชิ้น
อืม
โอ้ยลาบซีดแล้ว
ลาบชิ้นให้กินลาบชิ้นให้โตโน่กินนะ
บ่ลาไปได้เด้เจ้าของมาเลยแม่นบ่นะ
มาแล้วบอก
ไม่เห็น
น่าพูดถึงมาเลยเอา
เอาบ่แม่น
คนละคนละคน
กำลังว่ายกมาเครื่องลังกำลังว่า
เขาจะเบิกก่อนเนาะ
เออลังสิเบิกก่อน คันได้เจ็ดสิบเดี๋ยวเอาไปโหลดลังหนึงพุ่นน่ะบ่
ใช่เขาบอกถ้าได้เจ็ดสิบก็ให้เลยลังหนึ่งเขาบอก
แมนสาวลาว่าเอาไปเลย
ผู้ใดเป็นคนเว้า
เจ้าของเขาเลย
สาวลา
สาวล่ะ
นั่นแหละ
แมน
โอ้ยได้จะได้กินอยู่ถ้าเคยหลาก็บ่อยากเด็ดขาดมันได
อันนี้เจ้าของเขาพูดเอง
เออก็จะคล้องเขาโอเคละเออได้เรื่อง
ของพูดนะ
เจ้าของก็พูดเอง
พี่น้องเป็นพยานด้วยกันนะ
เป็นพยานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าถ้าได้เจ็ดสิบให้เลยลังหนึ่งเขาบอกกันแหละ
แปดสิบลังครึ่ง
อืม ให้ได้ ให้ได้เกินเจ็ดสิบไปก็ให้เลยเขาบอกงั้นแหละ
ครับผม
ได้เลยลังหนึ่งกินฟรีเลย
โอ้ยกินข้าวแล้วนะบ่ต้องว่าหยังหลาย
ถ้า เมื่อเวลา ขันขันยังสอบหนึ่งคนจะแบกมา
ยายเจ้าของเขารู้เนาะ
ถึงว่าเจ็ดสิบ
คันยังสอบหนึ่งตื่มให้เนาะ
แม่นลืมใหม่เลย
ยายไม่ได้บ่
งานเล่นมาได้
แปดสิบแล้วนะบ่ต้องว่าหยังหลาย
อืม
เจ็ดเจ็ดห้าซะ
อ่าเจ็ดห้า
เก้าเก้าสิบค่ะ
บ่บ่เก้าสิบเนี่ย
ให้ได้เจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดห้าเต็มที่
หา
อืม
เจ็ดสิบขึ้นก็ได้ดาวแล้วไงนะได้ดาว
เก้าสิบก็มา
เนี่ย
เก้าสิบ
หน้าเราก็ไล่เต๋อได้น้ำหายาวเนาะ
เก้าสิบ
ครับ
ไซแดนอยู่ไซนี้
อู้หูพูดลุ่มหู
ฮอดฮอดไม่ตายนี่
โว้ย มันก็ได้อะไรเนาะ
น่ะ
ลุ่มให้ต่อลูกได้ได้ทั้งเชิงเชิงให้ต่อขามนะบ่ได้นะ เน่งมาพี่
ต่อคาม
เน่งมาใส่
ต่อคามบ้างได้
บ่ลุ่มแล้วป่ะ เลยให้ต่อนี่แหละคือว่า
ตรงตอเนี่ยเลยมาทางบนเนี่ย
ไม่ครับ นิ่งมาใส่ให้เสีย
โอ้โห
โอเค คือว่า อ่ะ กินโลนะตอนเที่ยงนะเพราะว่าลังลายครึ่งหนึ่งนะ
อ่าจะบ่หลายเนาะ
อืม
เก้าสิบ
เวลาหนึ่งจะเป็นม้าในปีนี้พี่น้องเอ้ยผมได้ห่วงเขาโอ้โห
นี่คือ
อุ้ยสวยอุ้ยสวยเลย
สองสามอัน
โยมผมรู้ตัวโน่อุ้ยสวยเลยผู้
ใช่ เอาเร็วเลย เอาหลายๆก่อน
อ๋อเจ้า
หนักไหม
ผมดูพี่น้อง
คำหนึ่งยังนัก
โอ้
ปวดมือน่วมๆเลยเนาะ
โอ้ย สุดยอดสุดยอด
กักดี
เดี๋ยวยังรอแต่ ผู้ห้องประธานลงมา
ได้ ถ้าได้ก็จัดบอกบอกให้จัดเลยงั้นน่ะ
เออ
ครับผม
จะได้
ถ้าได้ก็ใช้ เลอะ
ได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เดี๋ยวถึงเวลาเนาะ
ได้เอามาเรียกน้ำย่อยก่อนเลย
เพราะว่าเดี๋ยวตอน เดี๋ยวตอนปั่นปั่นเฮาเกี่ยวข่าวบริกินนะแม่
เอาโอ๊ตนี่แหละ
น่า
เออเด้อ
ต้องเปิดตอนแล้วเนาะ
เปิดก่อน
เสียแล้วก็ฮอดอยู่แล้ว
เปิดก่อน
สบายดีสบายดี พี่น้อง
เอา
เจ๊ คนสวย
สวยเหรอ
ครับผม ว่างไปเล่นมันแล้วไปว่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดี
นี่พี่น้องพอกันใหม่เด้อพี่น้องเด
สบายดี้บ้าลูก
อ
สบายดีพี่น้องสบายดีเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ